สวัสดีค่ะ พบกับน้องหญิงอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้น้องหญิงอยู่โกดังสาขาบางนานะคะ น้องหญิงจะพามาพบกับรถยนต์อีซูซุนะคะ ตัวนี้จะเป็นอีซูซุ 1.9 ตู้ทึบนะคะ ก็ที่จอดอยู่นี้นะคะ ก็จะมีทั้งปี 23 และปี 24 นะคะสำหรับราคานะคะจะอยู่ที่ราคา 399,000 บาทนะคะ ถ้าในกรณีซื้อสดเราจะไม่มีเรียกเก็บแวตเพิ่มนะคะอ่ะมายกตัวอย่างสักหนึ่งคันดีกว่าสำหรับคันนี้นะคะ จะเป็น Isuzu 1.9 ปี 2023 นะคะ คันนี้เลขไมล์หลักหมื่นนะคะ มาดูโดยรวมๆของตัวรถนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเข้ามาดูนะคะ มาเลือกเลยได้ค่ะ ติดต่อน้องหญิงได้ที่เบอร์ 0816587149 นะคะ หรือ ID ได้นะคะ RATTNA47 นะคะ นี่ค่ะ ก็ตู้สูงนะคะ เป็นตู้อลูมิเนียมสูงประมาณ1.90 เมตรนะคะ ลูกค้า ปะที่หญิงบอกว่าไม่หลักหมื่นเนี่ยเท่าไหร่ไปดูกันค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะจะเป็นเบาะหนังแล้วนะคะ เบาะยังคงสภาพเนี่ยถือว่า 100%ทั้งสองฝั่งไม่มีแตกขาดเลยค่ะ เกียร์นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ 6 สปีดแล้วนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เลขไมล์นะคะ จะอยู่ที่ 98,552 เท่านั้นนะคะ ถ้าใครอยากแวะเวียนเข้ามาดูรถไว้ใช้งานก็ติดต่อน้องหญิงได้เลยนะคะ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ